สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Microsoft Designer นะครับ อีกหนึ่งตัวช่วยของเราในการสร้างนะครับสื่อกราฟิกนะครับ บนดิจิทัลได้อย่างสวยงามเลยนะครับในวันนี้ครับแนะนำฟีเจอร์ Copilot เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าหลาย ๆ คนอาจจะเคยได้ยินหรือเคยเห็นข่าวของการเปิดตัว Microsoft Designer กันไปแล้วนะครับ ว่าก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของงานออกแบบของเรานะครับ พร้อมทั้งมีตัว AI เนี่ยเข้ามาช่วยในการออกแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ เรียกว่า Copilot นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเล่นตัว Copilot Designer กันนะครับ นี่ผมจะพิมพ์นะครับว่าผมต้องการอะไร ผมต้องการ Instagram Post ครับ and Instagram Post นะครับ about นะครับ my graduation นะครับทำโพสต์เกี่ยวกับวันสำเร็จการศึกษาของตัวเองนะครับพิมพ์ผิดนะครับ graduation เสร็จแล้วนะครับ ผมจะ generate รูปเลยก็ได้นะครับ แต่ผมขออนุญาตเอารูปของตัวเองประกอบไปด้วยนะครับ คุณก็สามารถที่จะ insert รูปจากเครื่องเข้าไปได้เลยนะครับปึ๊บแบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยโปรแกรมก็จะเริ่ม generate นะครับ จากข้อความที่เราอธิบายไปว่าอยากได้อะไรแบบไหนนะครับ แต่ถ้ามีรูปของเราเองเนี่ยประกอบเข้าไปด้วยนะครับ มันก็จะเอารูปนี้ไปประกอบในงานออกแบบอ่ะได้มาแล้วฮะ นี่หลายแบบเลยนะครับ อัตโนมัติเลยนะฮะสมมติผมเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ Graduation Day มีทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วเราสามารถที่จะกด Customize Design นะครับ เพื่อปรับแต่งเพิ่มเติมได้นะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมขออนุญาตเอาแบบรวดเร็วนะครับ เพื่อให้สมกับการใช้ Copilot ของเราคือ บอกให้ตัวโปรแกรมทำเสร็จแล้วผมใช้เลยนะครับ ขออนุญาตกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ อยากได้เป็นไฟล์ PNG หรือ JPEG หรือ PDF ก็ได้นะครับ เลือกได้เลยขออนุญาตเป็น JPEG นะครับ กดดาวน์โหลด นี่ครับเรียบร้อยผมก็ได้งานออกแบบนะครับ มาเรียบร้อยโดยที่ผมเพียงแค่บอกว่าผมต้องการอะไร และใส่รูปที่อยากจะให้มีประกอบอยู่ในงานออกแบบนั้นเข้าไปนะครับ นี่ก็เป็นตัว Microsoft Designer นะครับ ซึ่งสามารถทำอะไรได้อีกหลายอย่างเลยนะครับ ใครที่ได้ไปลงทะเบียนไว้นะครับ ในเว็บเนี่ย ตอนนี้ก็สามารถที่จะอาจจะได้ลิงก์แล้วนะครับ ในการเข้ามาทดลองใช้งานกันนะครับ ซึ่งอาจจะเปิดในรูปแบบเต็มตัวเร็วๆนี้นะครับ มีฟีเจอร์หลากหลายเลยนะครับ เหมือนเว็บไซต์ที่ใช้ออกแบบสื่อดิจิตอลนะครับ ที่เราเคยเห็นกันมามากมายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองค่อยๆเล่นกันไปในคลิปถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ